เห็นไหม อันนี้คือเก็บได้แล้วไง ถ้าไม่เก็บมันก็จะ เน่านะ มันก็จะเน่า พวกแมลงแมลงก็จะมา มาเจาะกินนะจ๊ะ นี่ นี่ ลูกพรุม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจะวันนี้จะมาเก็บผลไม้ที่ต้นที่ปลูกในกระถางนะเพื่อนๆนะ เขาเรียกต้นพรุมจ้ะนะ ลูกพรุมก็เริ่มสุกแล้วจ้ะจอยก็จะมา เริ่มเก็บเป็นบางส่วนนะเพื่อนๆนะ จะรอให้สุกหมดทั้งต้นเป็นไปไม่ได้จ้ะ มันก็จะมีลูกสุกก่อน แล้วก็ลูกสุกทีหลังนะเพื่อนๆนะ จอยปลูกมาได้เข้าปีที่สองจ้ะ จอยไปซื้อกิ่งเข้ามาจ้ะ กิ่งที่เขาแบบเพาะชำจนมันมันก็ต้นโตแล้วจ้ะนะ ก็เอามาปลูกมันก็ติดลูกเลยจ้ะนะ ไม่ไม่เพาะด้วยเมล็ดจ้ะ ใช้เวลานานเป็นสิบสิบปีนะเพื่อนๆ ไม่ใช่แบบใช้เวลาแบบ ปีสองปี ใช้เวลานานจ้ะ นี่จอยก็จะมาเก็บแต่เก็บเป็นบางส่วนเนาะ มาจ้ะ มาเก็บด้วยกัน วันนี้ลมเริ่มแรงเนาะ อากาศก็สิบเจ็ดองศาจ้ะวันนี้ อากาศเย็น เห็นไหมนี่เพื่อนๆ เก็บจ้ะ นี่ ลูกเขาก็ประมาณนี้จ้ะ ใส่ในตะกร้า เห็นไหม อันนี้คือเก็บได้แล้วไง ถ้าไม่เก็บมันก็จะ เน่านะ มันก็จะเน่า พวกแมลงแมลงก็จะมา มาเจาะกินนะจ๊ะ นี่ นี่ ลูกพรุม ค่อยๆเด็ดไปจ้ะ เดี๋ยวกิ่งเขาจะหัก ไอ้ลูกไอ้เริ่มแบบงอมๆ ไม่งอมหรอกจ้ะ เริ่มจะสุกอย่างเงี้ย เก็บไปด้วยจ้ะ นะ เขาจะได้ไปสุกอยู่ในกระต้าจ้ะ นี่อย่างเงี้ย นี่ นี่จ้ะ ฉ่ำๆเลยเพื่อนๆ ลูกข้างบนนี่ก็เก็บไปจ้ะ เก็บได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ยังไม่เก็บ มันดึงไม่ค่อยออก นี่จ้ะ ต้องดูดีๆจ้ะ อันนี้ก็เก็บไป นี่จ้ะหาดูจ้ะอันไหนที่แบบพอเก็บได้ก็เก็บนี่ ลูกนี้จ้ะ ใบบัง นี่ แล้วก็จะมี เท่านี้จ้ะ นี่ แถวนี้ก็จะเก็บได้เป็นบางลูกจ้ะนะ ประมาณนี้จ้ะ นี่ อย่างนี้เก็บได้จ้ะอันนี้งอมจ้ะถือว่างอมเนาะ เก็บไปจ้ะ อันนี้ออกมาสองอันเลย เอาไปจ้ะเดี๋ยวเขาก็ไปสุกอยู่ข้างใน นี่ ก็ยังจ้ะ เอาที่มัน ช่ำๆอันไหนช่ำๆก็เก็บจ้ะนะ มันก็คงไม่มันยังเก็บได้ทุกไม่ได้ทุกลูกอะเพื่อนๆ นี่ด้านนี้จะเก็บ ต้นอ้อมเลยเห็นไหม นี่ ต้องอ้อมต้นเอาจ้ะนี่สองลูกนี่ อันนี้ก็เก็บไปจ้ะ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะที่สุกแล้วนะอันยังไม่สุกก็เหลืออีกเยอะมากจ้ะ ลูกก็โตนะเพื่อนๆ ที่จะได้ประมาณนี้ ถือว่าเยอะพอสมควรจ้ะนะ จอยจะชิมให้ให้ดูเลยจ้ะนะ เพราะว่ามันไม่มี พวก ยาฆ่าแมลงจ้ะปลูกเอง จะชิมให้ดู เก็บหมดไม่ได้จ้ะมันยังไม่สุก จอยก็จะเลือกแต่อันที่สุกแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ข้างในก็ดูดีๆก่อนจะกินจ้ะเพราะบางทีอ่ะมันมีหนอน เนี่ย ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะเมล็ดเขา จะคล้ายๆเมล็ดพุทราเห็นไหม กินทั้งเปลือกเลยจ้ะ อืมหวานเพื่อน หวานเจี๊ยบไปจ้ะเมล็ดเขา หวานเจี๊ยบจ้ะสุกแล้วจะหวาน แต่ตรงเปลือกมันจะออกเปรี้ยวๆเพื่อนๆนะ แต่ว่าเนื้อเขาเนี่ยหวานเจี๊ยบจ้ะ มันเป็นผลไม้ ไว้ทานเล่นแบบนี้แหละจ้ะนะ แต่ถ้าจะเอาไปทำของหวานเนี่ยนะ ก็เอาไปทำให้ ทำพวกเค้กอะ พลุมเค้ก แล้วไม่ก็เอาไปทำไอ้เนี่ย รูบับไอ้พลุมคมโบกอะนะ ทำแจมทำอะไรของเขาประมาณเนี้ยจ้ะ เพราะจอยไม่เคยเอาไปทำไง ซื้อมาหรือว่าปลูกเองเนี่ยก็กินอย่างนี้เลยจ้ะ นะ เพราะมันหวานอยู่แล้ว เราไม่ไม่จำเป็นที่จะไปแบบไปทำของหวาน ส่วนแอปเปิลวันหลังอะเดี๋ยวจอยจะเก็บนะเพื่อนๆนะ นี่ หวานอร่อยจ้ะ ซื้อเขาก็แพงจ้ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าอังกฤษเขาปลูกอะต้นหนึ่งมันดกมากเพื่อนๆนะกินไม่ทันถ้าปลูกสองต้นนี่กินไม่ทัน มันจะร่วงทิ้ง เน่านะ เน่าเต็มพื้นนะจ้ะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาไปขายกันจ้ะ ถ้าปลูกอะ เพราะที่อังกฤษเขาจะเคร่งครัดนะเพื่อนๆนะ ถ้าว่าเราปลูกตามการ์เด้นเราเงี้ยเราเอาไปขายอะ เราเขาจะสามารถ complain เราได้ เพราะว่าถ้ามันมีพวกตัวพวกหนอนพวกอะไรข้างในอะ กินแล้วท้องทรงท้องเสีย เขาสามารถ complain เราได้ แต่ว่า ไอ้นี่จ้ะ เราจะกินแบบแบบ ถ้าเราจะกินอะ เราขอเขาโอเค แต่เราไปซื้อเขามาวางขายตามหน้าบ้านไม่ได้ จอยเคยถามเขาแล้ว นะ จอยเคยถามว่าทำไมเธอไม่พลุมของเธอเต็มต้นทำผลไม้เธอเต็มต้นทำไมไม่เก็บเอามาวางขายหน้าบ้าน ให้เขาใส่เอาเงินใส่กล่องสองกล่องอะนะหนึ่งปอนด์สองปอนด์ดีกว่ามันทิ้งเขาบอกว่ามันไม่ได้เมื่อก่อนเขาทำอยู่ ทีเนี้ยตำรวจอะเขามาเคาะประตูบอกบอกว่าห้ามเอามาเอามาตั้งขาย นะเพื่อนๆนะห้ามเอามาตั้งขายอยู่หน้าบ้าน เพราะบางทีอะเราไม่ได้อยู่ตลอดเวลาเด็กอะเด็กวัยรุ่นอะเขาจะเอาแบบไอ้นี่จ้ะโทษทีเพื่อนๆเสียงเขาตัดหญ้า เขาจะเอาไอ้อะไรนะ เอาผลไม้ที่เราตั้งขายอะขโมยมาแล้วก็ไปขว้างรถขว้างกระจงกระจกตามบ้านนะเพื่อนๆนะแล้วก็โดน complain อย่างเงี้ยก็เลยเขาหยุด ในหมู่บ้านจอยได้ที่จอยถามเขาก็เลยหยุดเอามาวางขายจ้ะนะ นั่นแหละ บางคนบอกเอาไปขายสิไปขายสิมันมันไม่เหมือนเมืองไทยเพื่อนๆอืม อร่อย อันนี้ยังไม่สุกดีนะ เนี่ยมันกำลังแข็งๆอยู่ บ่มเอาไว้สักวันสองวัน ก็จะกินได้ที่จอยเก็บก็คือจอยเก็บอันที่แบบ ที่ว่ามันฉ่ำๆอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย ถ้าไม่เก็บอะมันจะเน่าจ้ะร่วงทิ้งนะเราต้องเก็บกินค่อยๆทยอยเก็บกินไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆก็จะอาจจะเห็นบ่อยๆทำคลิปบ่อยๆ อันนี้คืออันนี้ยังยังไม่ฉ่ำมาก นะมันจะออกรสเปรี้ยว อืมเปรี้ยว อืมอย่างเงี้ยจะอร่อย เปรี้ยวจ้ะ กินกับพริกเกลืออร่อย แต่จอยเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบกินของเปรี้ยว อืม ในเมล็ด ยังเหลือเต็มต้นนะเพื่อนๆมาเก็บได้ประมาณสักสองสองถาดเนี่ย นะประมาณเนี้ยจ้ะสองกระต้าเนี่ย ถ้าเก็บทีเดียวอ่ะได้สองสอง สองกระจาดเนี่ยจ้ะ เปรี้ยว มันก็ไม่ได้เปรี้ยวมากมายหรอกแต่จอยอะไรก็เปรี้ยวหมดจ้ะ นี่อันนี้อันนี้ก็สุกงอมนะกัดเลยจ้ะอันเนี้ย อืม ฮัลโหล คนเขาเดินผ่านเขาเซฮัลโหล มองจ้ะตั้งกล้องไม่ค่อยได้ คุยกับใครคุยกับใครประมาณนี้ <laughs> คุยกับใครล่ะคุยคนเดียวนี่แหละฮะ น้องเพื่อนนะไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่ว่าธุรกิจเราอะฮะ เขาไม่รู้ไม่รู้หรอกธุรกิจร้อยล้านของจอยฮะนี่ อืม อร่อยเพื่อนนะลมแรงเห็นไหม แล้วเดี๋ยวจอยก็จะ เตรียมตัวเข้าบ้านแล้วลมแรงหนาวจ้ะวันเนี้ย ส่วนอันนี้ก็จะบ่มเอาไว้จ้ะนะจะบ่ม บ้านจอยเขาเรียกจะบ่มเอาไว้ถ้าไม่เรียกว่าบ่มก็คือทิ้งไว้อย่างนี้ให้เขาสุกงอมจ้ะนะ โอเคยังไงจอยก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย